ขนมจีนนะคะ เอาสองก้อน สามก้อน สองก้อนก็พอ Yeah ปิดด้วย
จะเอาอีก
ไม่ เดี๋ยว อันนี้ของฉัน ตักให้ฉันก่อน นี่เป็นน้ำยา กะทินะคะ
ไปที่
ได้แล้ว ปิดด้วย ต่อไปเอาผัก
เอาง่าย
ก็จะมีถั่วงอกมีเอาเอาเอา
เอาไหม เอาไหม
มีผักใบด้วยนะคะ มีสตอด้วย แต่เราไม่เอานะ
เอาไหมตัวตัว
ไม่เอา
เอาไหม
นิดนึง เอานิดนึง นิดเดียว ใช่ใช่ใช่ ไม่สวยเลยจัดจ้าน อ่ะ โอเค พอพอพอไป แล้วก็ กินคู่กับไก่ทอด แล้วก็มีอันนู้นทอดด้วยอะไรไม่รู้ ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดทอดเอาไหมผักนะ
เอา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 
เอาเอาอะไร
เอาผักกาดดอง นิดนึงก็พอ นะ
ข้าวโพด
แล้วก็เอาข้าวโพด ข้าวโพดหรือเปล่าข้าวโพด
ใส่ด้วยเหรอ
เอา
กินได้
ใส่ด้วยไม่ด้วยไม่รู้ อุ้ย
เกือบแล้ว
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
นี่ก็คือ จานของเรานะคะ
เดี๋ยวฉันจะเอากินของฉัน
อ่ะ ไปเอาไปเอาไปเอา อืม ขนมจีน ไม่เอากาแฟอ่ะ
เอาเอาน้ำอะไรครับ
น้ำส้วม
เออ คุณเอาน้ำอะไรอีก
อ่า นี่ มาดูเจกินกันบ้างนะคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs>
ท่านแรกอ่ะ
มาแบบมาแบบตีลับก็ไม่เชิง
ดีแล้วไปเลยดีแล้วไป
<laughs> ตา
ไปอาบน้ำก่อน
มิดลงทุกทีทุกที
ต้องไปอาบน้ำก่อน น้องว่าถ้าอยู่ห้องเอนี่ ไปแล้ว
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นจานที่สองของเรานะคะ เป็น American breakfast นะ ก็จะมีไส้กรอก มีแฮม มีเบคอนนะคะ มีไข่นะ แล้วก็ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็คือขนมปังชุบไข่นะคะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเดินที่จะกลับห้องพักนะคะ สวยมากๆ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ กลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะ ก็เล่นน้ำกันอีกสักกลุ่มหนึ่งค่ะ เอาน้องยูนิคอร์นนะคะ มาขี่เล่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น้องยูนิคอร์นเนี่ยสู้ชีวิตมากกับทริปนี้ค่ะ
เออไอ้หนังอยู่นี่
เออยายาบายบายเลยบายบายนั้นดิบาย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 เอายูนิคอร์นไหมน้องเลย
ตูเต็งหนังอะไร
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์
อายูนิคอ
ยูนิคอร์นของเอยา
ร์น อายูนิคอร์น เอยา
ยูนิคอร์นของเอยายูนิคอร์นของเอ
ยูนิคอร์น
ยาดิ
ยูนิคอร์น จุ๊บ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  โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ จะกลับกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ไหนกันก่อนกลับบ้านนะคะ ต้องดูนะคะ ห้ามพลาดนะ ไป ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันก่อนค่ะ เดินไปที่ล็อบบี้นะคะ นี่มีนกแก้วด้วย เบลอเบลอไม่ต้อง ไม่ต้อง bye bye หรอก เพราะว่าไม่เห็น มันเบลอ ตอนนี้ก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ เอาลงก่อน
ไปไหนต่อ
เดี๋ยว
ไปเจอกันที่
ที่
ที่
ที่ไหนล่ะ
อ้าว
ที่ไหนล่ะ ต้องติดตามชมนะคะ ว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนต่อนะคะ ตอนนี้สังเกตไหม หายไปหนึ่งคน อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
อยู่ป่า
ลงทะเลไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสุสานหอยกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือเจนะคะ แต่ว่ามาดูนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ด้านหลังก็จะมีร้านขายของนะคะ เยอะแยะเลย แต่เราจะใช้เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะคะ อาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะ อุ้ยหมวกอันนั้นสวย เราก็ใส่อยู่
ไปอยู่ไม่ตนไป
<laughs>
ได้กลับแล้ว
อ้าวทำไมทำไมรีบกลับอ่ะพี่ออน
โอ้
อุ้ยแม่อันนี้ อันนี้ของแม่มีแล้วป่ะ
มีแล้ว
รู้ไหมพี่ออนพี่พี่ออนรีบไปไหน
พี่ไปไหนจ๊ะ ไปคาเฟ่เหรอ
รีบไปลงจากรถไม่
ผมผมผมไม่ได้กินฟรี
ไม่ไม่ใช่แวะนะไปแวะที่เว่นอยู่
โอ้ นี่ เครื่องประดับนะคะ เยอะแยะเลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็น
พี่ เดี๋ยวผมไปเจอเซเว่นพี่ออน
สร้อยนะคะ เป็นเครื่องประดับ ก็มีแว่นตา
ไอ้งั้นที่ไหนปีนี้อยู่
ว้าว โมบาย อ๋อ เฮ้ย เหมือนที่บ้านเราเลย
นะ
แม่ อันนี้เหมือนที่บ้านเราเลย ซื้อมาจากที่นี่เหมือนกัน
ไม่มี
เดี๋ยวเดินดูก่อน
ไม่มี
โอ้ยเจ นี่ สวยจังเลย
เอาไปทำไม
นี่สวยจังเลย
เราก็ต้องเราไปที่นี่นะเราไปโค้งนี่
ใช่ไหม ซุ้มไอ้นั่นไง ซุ้มงานแต่ง ถ่ายรูป ซุ้มถ่ายรูปงานแต่งอะไรแบบนี้
เห็นไหม
ใช่ เดี๋ยวค่อยมา
ก็ไหน
ตรงนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหอยนะคะ แล้วก็มีสร้อยมุกด้วยนะคะ ก็มีเป็นโมบาย ตรงนี้แล้วก็มี ก็มีร้านลงไปอีกนะคะ ร้านมีร้านลงไปอีก วันนี้แม่มาดูสร้อยมุกนะคะ
ยังไงเอ้ย
อืม เอย่าเต็มมือมาเลยอะ ซื้อปลานี่ไปให้เอย่า อันนี้เป็นกระเป๋าเหรอ
ไม่
อืม ฮะ mermaid กันเลย
หืม ย้อนตลาดได้ไหม ใช่ไหม
ฮัลโหล
ทำไม
ได้ยินเหรอ
อืม
ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
เออ อืม ไหนอ่ะ
น้องอีเหี้ยวะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ นี่ ด้านบน โมบาย
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet, but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger, just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we This our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. I'm getting better, you, you getting better, we, we getting
ได้ไปอีกหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้อันนี้ได้ยังอันอันนี้ดูยัง
ตัดช่วง ลูกค้าขาใครมีตังค์ให้แม่ค้าแลกสักห้าร้อยบ้างไหมเอ่ย
ไม่มีไม่
ใน
ไม่
ไม่มี
ตีมาน
ไม่มี
ไม่มีเป็นย่อยแล้ว
ไม่มีใบย้อย
เออ แลกกับใครดีนะ
อันนี้
My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. My love, can we drop this? Our
ตอนนี้นะคะเราก็ move มาที่ร้านอาหาร Mountain View แล้วนะคะ
time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. My love,
ครับ
can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together.
เป็นร้านที่ร่มรื่นบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็ที่นั่งเขาก็สบายด้วยนะคะ อันนี้คือ ก๊อกล้างมือ นะคะ เดี๋ยวให้เจสาธิต
น้ำมันกี่ลิตรครับ
เอา เอาเก้าห้าครึ่งถังค่ะ <laughs> เก้าห้าครึ่งถังนะคะ
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
ขับไปเลยครับ
เอาเก้าห้าอีกครึ่งถังค่ะ เป็นเต็มถังเลย นี่นะคะ อย่า เอาเต้นวางเร็ว
น้ำรั่วน้ำรั่วน้ำรั่ว
ย่าอายา ย่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไอ้ย่า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.